ก็ปูวิ่งมาใช่ใช่ใช่ไอเบอร์สี่สี่ใช่ไหมเพื่อนเพื่อนตายแล้วใช่ป่ะเออใช่ผมโดนมาตั้งแต่ในหมู่บ้านมันทั้งที่มันไม่เห็นอะแม่งยิงเลาะมาเรื่อยจนมาตายกลางลานนั่นแกเนี่ยไอเบอร์สี่สี่ใช่ใช่เขาเปิดไม่ออกมาน่าจะโดนเหมือนกันใช่ไหมนี่ไงก็มันยิงทะลุต้นไม้ายุย่าไปเนี่ย เดี๋ยวกดรายงานโปรเลยเดี๋ยวดูๆอยู่เนี่ยไม่ใช่ไงดูว่ามันงอันอันนี้อันนี้มันยิงไม่อันนี้มันยิงธรรมดาแต่มันอกี้ชัดเจนโปโปโปแน่นอนโปโปเบอร์สี่สี่เนี่ยเพราะว่าผมนอนกันอยู่หลังหินมันยิงทะลุมาได้ คอมเมนต์คมเมนต์ใช่เออตรงพม่าคอมเมนต์ไอ้เชื่อจะดูดูก็เขาดูดูผมดูอยู่ผมดูอยู่เนี่ยผมดูอยู่นี่าจะโดนเหมือนกันเราไอ้ซีซีนี่โดนผมโดนโดนไอ้เนี่ยมันเล็งกันไหมโดนยิงแต่มันก็ห่ามันยิงแปลกแปลกในหมู่บ้านหรือเล็ง ยิงละมัยิงนะั้นหนแหละถ้านอนเนี้ยมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วมันน่าจะเห็นมาเห็นป่าวอ่ามันเห็นแล้วไงไงมันเห็นแล้วไงมันเห็นแล้วเราเห็นอยู่มันวิ่งไปละ,ละอ่ายังม,มันไม่ขึ้นคิวป <ไ110> ีด <ๆ S 2> <น>เลย,ยนะปลดอยแรงงานก่อนก็ได้ไ่อเลยเ,เดี๋ยวไปรายงานซ้ำเรียกว่าจะหลุดไหมเพราะว่าถ้าเพื่อรายงานคนหนึ่งมันจะหลุด งานเลยนะแต่งานรายงานรายโปรครับโปรแกรมให้จบเลยครับถ้ามันยืนนิ่งอ่ะแสดงว่าโดนรายงานหลุดเนี่ยอนี่ผมรายงานไปแล้วผมรายงานไปแล้วมันไม่มันไม่เห็นน่ะเดี๋ยวดิมันเห็นแล้วนะมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วไปหลุดต้องรายงานอีกรายงาน โป๊ะโป๊ะโปอะโป๊ยโป๊้วป๊ยโป๊ะโข๊ะโป๊ะเป๊ะโ็๊ะโป๊่ยป๊ะโป๊นโป๊ะโะโป่ะโะโปะโป๊ะโป๊ะโปะโอ๊ะโปผมอยู่โป๊คมปะโม๊ะโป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 ะมะโป๊ะโปะโป๊ะโปยะโป๊ะโปนะโป๊ะโป๊ะนป๊ะโป๊ัโน๊ะโป๊ะโปอะโป๊ะโปอะโป๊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 ะโปชาชา มันพูดอยู่พูดอยู่มันพูดแล้วเว้ยอลาเหี่ยกูดูไอ้นี่ผมดูผมดูไอ้เบอร์สองอยู่ผมดูเบอรสองอยู่ดูเบอร์สองอยู่โกงไปเรื่อย เฮทะลุทะลกกำแพงของชินด้าดิยหลคเมนแล้งมึงพันที่กาหลังมึงของชินด้าโอ้โหแปลงาน,นไม่หลุดเลยนะไอ้สัตว์แปลงานซ้ำแม่งม,มาได้เรื่อยๆ มองทะลุะอัตโนมัติกำแพงผู้รายงานสามตัวเลยแหละ น้ประตูตาประตูคุยแหละไอ้ชัไอ้ขี้โกงก็มีแหละตอนยิงเลยจ้าใส่ยุ่โอ้สมุิก็ไม่พ้นมาหรอกเฮียโปขนาดนี้ใช่โอ้อยัง แล้วมันยิงมาเลี้ยวตามด้วยมึงเห็นแต่มันเหมือนมันเล่นฉลาดแฮงมันเหมือนมันเล่นปิดโปเปิดโปอ้อะมันไม่เปิดตลอดเว้ยเนี่ยเนี่ยเหมือนจังหวะเนี้ยมันปิดท,ท้ายท้ายเกมโอ้โอเ,เลดมากไอ้สัสฮลโล We'll come